ศมนตรีตำบลทองผาภูมิครับ ได้มาทำพิธีเปิดการอบรม
แล้วที่ทางสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทย นะครับ ได้ เป็นปีที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมีถึง สิบเอ็ด ประเทศด้วยกันนะครับ มาแข่งขันกัน ที่เขื่อนนะครับ ที่กรุงปารีสฝรั่งเศส ซึ่งก็มีนักกีฬาทีมไทยนะครับ เข้าการอบรมนะครับ ซึ่งผมเห็นทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอ มีกิจกรรมมากมายนะครับ ที่ จะแข่งขันกัน ต้องขอบคุณทางสมาคมนะครับจักรยาน แห่งประเทศไทยนะครับ เพิ่มเติมความรู้นะครับ แล้วก็ หน้าที่ พลเอกเดชาเหมวศรีนะครับ ท่านได้ให้ความสำคัญกับพวกเรา
ขี่บนถนนนะครับขี่บนเส้นทางที่เป็นถนน ออฟโรดเนี่ยก็คือนอกเหนือจากการขี่บนถนนนะครับก็คือการแข่งขัน บี เอ็ม เอ็กซ์ เสือภูเขาที่เราเคยจัดกิจกรรมนะครับก็เรียกว่าประเภทออฟโรดมีสองประเภท ทีนี้ให้เวลาทุกคนห้านาทีครับ ว่ามีความรู้เกี่ยวกับ
เขียนครับเขียนเขียนเขียนตอนนี้เราปฏิบัติหน้าที่ครับ
สามารถที่จะล้มได้เกิดประสบอุบัติเหตุได้ในฐานะที่เป็นผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยถ้า first aid หรือที่เขาเรียกว่าการปฐมพยาบาลทันทีนะครับเพื่อแบบเดียวนะครับล้มแบบกลุ่ม นะครับล้มแบบกลุ่มเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุเขาปั่นต่อเพื่อที่เขาจะเอาลำดับให้เข้าเส้นชัยนะครับแต่จะ
ได้ทุกคนนะครับ พูดถึงงานนี้นะครับ
ซึ่งซึ่งแต่ไอ้ ที่ใหญ่ตรงนู้นอ่ะ ปีที่
นักกีฬาจำนวนกี่คนนะครับเพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวก่อนการแข่งขันเมื่อไปถึงหน้างานเสร็จปุ๊บ
อ่ะแม่ยังไม่ทันจะได้ความรู้อบรมเลยได้รับใบประกาศแล้วในฐานะที่ เรามาเป็นผู้ช่วยนะฮะถ้าเรียกเป็นภาษาชาวบ้านก็ จะได้รับทุกคนนะครับไม่ใช่เฉพาะห้าคนที่หน้าตาแล้วบอกผมนะครับผมจะเอาช็อตต่อ รูปที่สามครับ ผมขอเป็น